สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้อาจารย์มอร์แกนสอนหุ้นก็มาอีกแล้วครับแต่วันนี้จะมาสอน TFEX นะ <laughs> สอนหุ้นแล้วก็สอน TFEX บ้างนะครับมาวางแผนกันดูว่า TFEX เนี่ยจะเล่นกันยังไงนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ท่านที่เล่น TFEX เนี่ยก็สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะครับหุ้นขึ้นก็เล่นได้หุ้นลงก็เล่นได้คราวนี้มาดูกันว่ากราฟเป็นยังไงผมเริ่มด้วยกราฟ week เลยกันนะครับรายสัปดาห์มาดูนี่เลยรายสัปดาห์นะครับเราตีเทรนมาจากนี่ครับ A สูงนะฮะมาที่ A ที่ต่ำกว่าเส้นเทรนขาลงแบบนี้เส้นแนวต้านนี้จะอยู่ที่ราคาตรงนี้ครับ ที แอล หนึ่ง ให้ดูอย่างนี้นะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่จุดห้าสี่ นี่คือของสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็เคาะไปอีกหนึ่งแก๊กนั่นเองนี่คือคนที่เล่นกราฟ week ก็ให้ดูนะครับให้ดูเทรนนี้นะครับซึ่งเป็นแนวต้านขาลงอ่ะดูกราฟ week แล้วก็ไปดูกราฟ day นะครับ day เป็นไงฮะ day ดูนี่เลยตีเทรนมาก่อนครับดูจากตรงนี้นะครับมาตรงนี้วันนี้ครับถ้าหากว่าเราจะตีอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่อาจจะไกลไปหน่อยนะก็เล่นสั้นๆนะครับสำหรับคนที่เล่นสั้นๆก็กราฟ day เล่นสั้นๆประมาณนี้เห็นไหมตีจาก A สูงมาที่ A ต่ำนี่ A สูงมาที่ A ที่ต่ำกว่าไม่ตัดเส้นไหนนะฮะลงมาปั๊บวันนี้ขึ้นไปชนเทรนทำท่าจะไปแต่ไม่ไปนะครับพรุ่งนี้เปิดมาชนต้านนี้มีโอกาสลงมาจะรับอะไรสมมุติชนเทรนเราวางแผนยังไงดีชนเทรนเรา S นะครับหรือว่า short นั่นเองย่อลงมาเราขายเล่น S นี่ต้องเล่นกันสั้นๆจริงๆนะครับเพราะว่ามันลงยากเหลือเกินนะครับเวลาจะให้มันลงไม่ยอมลงนะ <laughs> คราวนี้พอลงมาแล้วก็ค่อยรับ L นะครับตามหลักวิชาเกาเหลาก็คือครึ่งแท่งของแท่งเทียนแท่งเขียวนี้นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ยนะครึ่งแท่งประมาณนี้ทีนี้ถ้าเปิดโดดผ่านขึ้นไปเลยเราก็เล่น L ได้นะครับเล่น L ได้ใช้เทรนนี้เป็นตัว cut loss ได้นะครับแนวโน้มราคาปิดสูงกว่าครึ่งหนึ่งแท่งเทียนก่อนหน้าแนวโน้มยังมองขึ้นนะครับแต่สังเกตดูว่าในรอบหลายวันมานี้นะครับก็ยังเล่นอยู่วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้นะฮะนี่นะเนี่ยเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับนี่คือลักษณะของกราฟ day ฉะนั้นชนต้านเรา S ลงมาสักครึ่งหนึ่งเราขายนะครับขายจะรับ L อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับพอไปขึ้นไปทำ new high ผ่านเทรนขึ้นไปหน่อยหนึ่งคนเล่นสั้นต้องขายนะครับคนเล่นสั้นเนี่ย สามสี่ จุดก็ต้องขายแล้วครับอย่าไปหวังเยอะถ้าคนเล่นยาว run trend ไปเช่นกราฟ day เนี่ยนะฮะก็ run ไปถ้าตราบใดที่ราคายังปิดสูงกว่าครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนก่อนหน้าก็ยังมองขึ้นต่อไปนะครับคราวนี้ถ้าสั้นลงมาอีกถึงสองร้อยสี่สิบนาทีก็คือหนึ่งวันมีสองแท่งนะครับพรุ่งนี้ย่อลงมาเป็นไงฮะย่อลงมาก็ยังรับ L ได้เหมือนเดิมเพราะว่าตามหลักวิชาเกาเหลาคือ นี่ครับวาง trend line ลงมาอย่างนี้พรุ่งนี้เปิดผ่านต้านเส้นสีขาวนี้ขึ้นไป L ได้ไหมฮะได้ใช้เส้นนี้เป็นตัว cut loss ขึ้นไปฟูบนี่ขึ้นไปกำไร สามสี่ จุดขายเลยสำหรับคนเล่นสั้นนะครับก็ต้องต้องทำใจส่วนคน run trend ก็ต้องถือต่อไปเพราะว่าราคาปิดสูงกว่าครึ่งหนึ่งแท่งเทียนก่อนหน้าก็มองไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ นี่คือแนวต้านเปิดมาชนเทรนนี้ถ้าหากว่าท่าน S นะครับต้องขายเร็วหน่อยคนเล่น S เนี่ย โอ้โหกินยากมากนะครับต้องใจเย็นใจถึงจริงๆดูนี่เห็นไหมกว่าจะลงแดงอย่างเงี้ย ต้องรอจนเย็นนะครับไม่ใช่ลงง่ายๆนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่งนี้กว่าจะลงได้เป็นไงใช้เวลาครับไม่ได้ง่ายเลย ไม่ได้ลงในตอนเช้านะครับส่วนใหญ่แล้วก็มักจะลงในตอนท้ายตลาดฉะนั้นรอกันไปแต่เล่น L นี่สิเวลาลากลากดีจริงๆนะครับดูเห็นไหม ฉะนั้นวางแผนอย่างนี้นี่คือแนวต้านไปดูที่สั้นกว่านี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที แบบนี้เลยนะครับ ผมวางเทรนหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจาก A สูงลากมาที่ A ที่ต่ำกว่านะครับอย่างนี้ โอ้โหมาปิดให้เฉียดฉิวนะครับคือพรุ่งนี้จะผ่านไปไหมผ่านไปปุ๊บ นะครับ ขึ้นไปกำไร สามสี่ จุดคนเล่นสั้นต้องขายครับ นะฮะคนเล่น run trend ก็ถือไปถ้าเกิดแบบนี้ได้ไหมฮะนี่เขียวนี่ โดดขึ้นไปแบบนี้พรุ่งนี้แล้วเทลงมาแบบนี้ได้ไหมได้นะฮะ ยังไงก็ได้หมดแหละ อย่าไปเป็นเทพธิดาพยากรณ์นะครับพยายามคิดว่าถ้าผ่านเส้นจะทำยังไงถ้าหลุดเส้นจะทำยังไงนะครับให้คิดทั้งสองด้านเพราะการเล่น TFEX คือขึ้นและลงนั่นเองนะครับอย่าคิดว่าโอ้มันผ่านแน่นอนมันไม่กลับลงมาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดนะครับเพราะเป็นคิดแบบนี้ทำให้เรา bias ก็คือคิดเข้าข้างตัวเองนั่นเองนะครับต้องใช้ระบบเท่านั้นนะครับถึงจะอยู่รอดได้นะครับ อ่ะไปครับสามสิบนาที นี่ สามสิบนาทีวันนี้ นะครับ ถ้าดูแนวโน้มขาขึ้นเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ตีเทรนจากล่างขึ้นไปหา V ครับนี่คือสามสิบนาทีเห็นไหม สามสิบนาทีเป็นแบบนี้ถ้าพรุ่งนี้เปิดมาอยู่บนเทรนเรารับ L เด้งขึ้นไปเราขายที่ไหนครับขายที่แนวต้านนะครับ แนวต้านอยู่ไหนล่ะก็ตีเทรนมาเลย ตรงนี้ลงมาตรงนี้ ผมเปลี่ยนสีให้ครับนี่เป็นสีเขียว ลงมาที่ขาวไปขายที่เขียวเห็นไหมฮะ เล่นสั้นๆน่ะมันไม่กี่จุดนะครับถ้าคนเล่นสั้นๆแต่ถ้าคนเล่นยาวๆเนี่ยก็ต้อง นี่ฮะได้เยอะนะได้เยอะแต่เวลาขาดทุนเป็นไงขาดทุนเยอะเหมือนกันถ้าไม่รู้จักคัดลอสนะครับอ่ะฉะนั้น วางแผนนะครับและปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัดวันนี้ผมให้แนวคิดไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ ข้างหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย